ประสบการณ์หลอน จากผู้ใช้กระทู้ท่านหนึ่ง สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ อายุ สิบเจ็ด ปีผมมีเรื่องผีมาเล่าให้ฟัง วันนั้นใกล้ปิดเทอมแล้ว เพื่อนผมก็ได้อยู่แก้ศูนย์แก้รอ แล้วผมคนเดียวในกลุ่มที่ไม่ได้แก้ครับ ด้วยความโชคดีผมส่งงานได้ทันเวลา ว่าโชคช่วยก็เป็นได้ พอดีครูวิชาที่ผมได้คะแนนไม่ถึง ผมดันเจอเขาที่ร้านข้าว และส่งงานเขาได้ทันเวลา และในวันนั้นด้วยความโชคดี ก็ได้พบกับโชคร้าย แม่ผมบอกว่าเราจะไปบ้านย่ากัน ผมนี่เซ็งเลยครับ ที่นั่นไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย เป็นชนบทสุดๆเลย สัญญาณมือถือมีน้อยมาก ในช่วงเดือนธันวาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเดินทางของผม พอถึงนั่น ตามภาคอีสานแห่งหนึ่ง ผมก็ได้หากิจกรรมทำ เพราะมันไม่มีอินเทอร์เน็ต ทั้งเลี้ยงควายตัดหญ้า ผมกลายเป็นคนขยันในทันทีเลย ผมได้เข้าไปถามย่า ว่าคนแถวนี้เขาไปทำอะไรกันแก้เบื่อกัน เพราะสัญญาณมือถือมีน้อย ย่าผมบอกว่า เขาก็เข้าไปในป่ากันสิ หาของป่ามาแลกเปลี่ยนซื้อขาย หรือมาทานกันน่ะสิ ผมได้เกิดไอเดียชวนพี่เข้าไปในป่าครับ พี่ผมก็ตอบตกลงในทันที เพราะเขาก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกัน และแล้วผมก็ได้นั่งรถซาเล้งไปกับพี่ ระหว่างทางก็มองนั่นมองนี่ไปเรื่อยๆ แต่ผมก็ไปสะดุดตากับคุณยายท่านหนึ่ง แกผมยาวผมสีขาวยาวประมาณไหล่ ใส่เสื้อคอกระเช้า ยายแกยืนมองผมและพี่อยู่ไม่ไกลมาก ประมาณ สองถึงสาม เมตรได้ ผมได้เข้าไปในป่าลึกขึ้น เพื่อหวังจะได้เจอพวกสัตว์ป่า ไก่ป่า นก กระรอกเป็นต้น และแล้วเรื่องประหลาดใจผมได้เกิดขึ้นอีกแล้ว ผมได้พบกับยายคนเดิมที่ผมเจอก่อนเข้าป่า ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เลยชวนพี่เดินไปหายายคนนั้น ค่อนข้างไกลอยู่ เกือบเกือบสองร้อยเมตรได้ ผมเรียกหาคุณยายอยู่นาน เหมือนแกจะไม่ได้ยิน ในความพยายามของผม ยายแกหยุดเดิน ผมรีบเข้าไปหายายเพื่อพูดคุย ผมถามยายไปหลายประโยคอยู่ แต่ยายแกไม่ตอบ ยายแกยิ้มให้แบบฉีกยิ้ม ค่อนข้างสยอง ฟันแกดำมาก มันเป็นเรื่องปกติของคนทานหมาก ผมคิดในใจ ผมได้บอกยายทิ้งท้ายว่า รีบกลับนะครับยุงในป่ามันเยอะแล้ว ยายแกยิ้มให้ผม และมองผมจนผมเดินถึงรถ บอกเลยว่าน่ากลัวมาก ทันใดนั้นเอง ผมก็นึกขึ้นได้ ว่าระยะทางที่ผมเจอยายตอนแรก ห่างกับตอนนี้เกือบถึงหนึ่งกิโลเมตร และนี่ก็เป็นการที่ผมเจอยายครั้งแรก ด้วยความที่ไม่ได้คิดอะไร ก็เลยไม่ได้กลัวอะไร อยู่มาในวันหนึ่ง ผมได้ไปนอนกระท่อมปลายนา หน้าหนาวต่างจังหวัดค่อนข้างมืดไว ด้วยความที่ไม่ค่อยมีสัญญาณมือถือ ผมและพี่ก็เข้านอนเร็ว ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็หลับกันแล้ว ผมก็ได้ตื่นมาช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ด้วยความปวดฉี่บวกอาการเมาขี้ตา พอได้มองไปที่พี่ เห็นเขาได้หลับไปแล้ว เลยไม่รบกวน ผมได้กวาดสายตาไปรอบๆมุ้ง ทันใดนั้นเองก็ได้มีคนมานั่งยองๆอยู่ข้างมุ้ง แล้วเอาหน้ามาแนบมุ้ง ผมตกใจมาก แต่ก็พยายามจะไม่คิดอะไร แล้วจึงรีบคุมโปรงนอนจนถึงเช้า มาตอนเช้าวันหนึ่ง เข้าไปในป่าเจออะไรกันบ้าง ย่าถาม ผมไม่เจอสัตว์เลย แต่เจอชาวบ้านอยู่คนหนึ่ง ชาวบ้านที่ผมเจอ คือยายคนนั้น ผมตอบ ใครล่ะ ย่าถามต่อ ผมก็ไม่รู้ชื่อแซ่ เลยบอกย่าไปว่าไม่รู้ รูปร่างลักษณะแบบไหน ย่าผมถาม มีอายุแล้วผมสีขาวยาวถึงไหล่ฟันดำ ผมถามอะไรเขาก็ไม่พูดไม่ตอบ ผมบอกย่าไป ย่าผมก็ตกใจและได้เข้าไปถามปู่ว่า ใช่อีพยอมไหมวะพ่อ ปู่ผมก็บอกว่าก็คงใช่แหละมั้ง ย่าผมก็เงียบไปเมื่อได้รับรู้ถึงเรื่องของยายแก่ พรุ่งนี้ก็ตื่นทำบุญกันนะ จะกลับกันแล้วไม่ใช่เหรอ ย่ากล่าว ในตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะพวกเราจะกลับกันแล้ว วันรุ่งขึ้นผมกับพี่และคนในครอบครัวก็ได้ทำบุญก่อนจะกลับบ้าน พอถึงบ้าน ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น อยู่ๆแม่ก็เรียกผมให้มาคุยโทรศัพท์ ปรากฏว่าเป็นย่าผมเองที่โทรมา ไปทำบุญบ้างนะ เหมือนที่เจอในป่าจะไม่ใช่คน ย่ากล่าว แวบหนึ่งในความคิด ดูเหมือนเงาที่เอาหน้าแนบมุ้ง ก็คงไม่ใช่ภาพลวงตาหรือคนเหมือนกัน ยายพยอมเขาเสียชีวิตในป่า แกเข้าไปหาของป่าในนั้นแล้วเกิดเป็นลม กว่าจะมาเจอศพ ก็เวลา สี่ถึงห้า วัน ย่ากล่าว ย่าก็ลืมบอกไปว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปในป่าตรงนั้นแล้ว มีคนเจอยายพยอมแกตามหลอก จนไม่มีใครอยากเข้าไป ย่ากล่าว และนี่ก็เป็นประสบการณ์หลอนของผม ภาพยายพยอมยิ้มให้ยังติดตาผมถึงทุกวันนี้เลยครับ ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ